สวัสดีเจ๊นงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ๊นง
วันนี้มาตามแนวทางเนาะ
จ้า
รับอะไรนะ
ลับมุกดาหาร
ครับผมก่อนอื่นเลยกี่งวดแล้วครับเข้ามานี่ครับ
เข้ามานี่ทั้งเบิดนี่งวดที่8
งวดที่แปด
จ้า8งวด
แปดงวด
แต่ว่ามาบอก FC ได้2งวด
สองงวด
จ้า
ครับ
คันงวดนี้เข้าอีกงวดที่9
งวดที่เก้า ที่เราต่องวดกันไปเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะ ต้น ต้นงวดนะครับเป็นเลขความฝันเหรอครับหรือว่าไง
ต้นงวดนี่เป็นเลขความฝัน
อืม
ของนุ่งแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเลขลับมุกดาหารเนาะค่ะ
ครับผม
อืม
เลขลับมุกดาหาร
ฝันจั่งใดก็ตั้งแต่ต้นงวด
เดี๋ยว FC จะงงไงอืม
ฝันต้นงวดนี่ก็ฝันว่าไปเฮียนคนรู้จักนะคะ
ครับ
ไปเฮียนเอื้อยนั่นล่ะ เข้าไปในเฮียนเพิ่น แต่ว่าแนมขึ้นไปเทิงหลังคาเอ้าหลังคาเพิ่นคือเปลี่ยนใหม่เพิ่นว่า
ครับ
หลังคาเพิ่นมุงเมนท่อนเปลี่ยนใหม่ยามนั้นเพิ่นคือบอกว่าบ่มีเงินบ่มีเงินว่าซั่นเพิ่นคือได้เฮ็ดหลังคาใหม่แล้วมันแม่นเขาเฮียนผิดบ่ว่าซั่นก็เลยลงจากรถไปส่องเบิ่งอยู่มุกหน้าบ้านเพิ่นน่ะ เอ้า เลาคือเฮ็ดเรือนงามแท้หลังคาเฮ็ดใหม่เบิดเลยบักใหญ่โถงเลยสีส้มหลังคาน่ะ
อืม
บัดนี้โอ้ยขี่รถเข้ามาในเรือนเพิ่นเพิ่นสิด่าหัวล่ะน้อว่าซั่น
ครับผม
ก็ฟ้าวขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากเรือนเพิ่นมา ก็เลยว่าคันฝันเห็นเพิ่นนี่จั่งใดนี่มักสิมาในบ้านเลขที่เพิ่นคันฝันเกี่ยวกับเพิ่นยามใดออกบ้านเลขที่เพิ่นยามนั้นจั่งซี้แหมจ้ะ
ตัวใดเงินบ้านเลขที่เรา
บ้านเลขที่เพิ่นนี่306
306
แม่นจ้ะ
บ้านเลขที่
แม่นแล้วก็ ได้ยินเสียงกุมารทองนั่นแหมจ้ะอันนี้บ่ได้ฝัน
อืมอันนี้ไม่ได้ฝัน
จ้ะ มื้อสิพาปู่จันไปหาหมอ
ครับ
อืม
รถคานอนอีหลากอีเลียอยู่มันขี้คร้านลุกนะผู้เที่ยก็ตื่นแต่เช้าอยู่
ครับผม
อืม
มื้อนั้นล่ะขี้คร้านลุกได้ยินเสียงผู้ชายเอิ้นแม่แม่ลูกแม่นสิบ่ทันเด้ว่าซั้นว่า
อืม
เด็กน้อยผู้ชายนี่ประมาณ10กว่าปี
อืม
10บ่เกิน12เสียงน่ะ
อืม
ที่แรกก็ว่ามันมิกเซอร์เอิ้นบ่ซั้นนอนหลับตาอยู่จั่งซี้ล่ะบัดนี้ ฟ้าวลุกขึ้น
ครับ
มีคือปลุกแต่เช้าแท้ว่าก็ แนมเบิ่งลูกสองคนก็นอนนำกันเบิดบ่ทันลุกจักคน
อืม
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 เออเสียงอะไรอ่ะ
เสียงหมาร้อง
มันคือฮ้องมันสิบ่ออกซะแล้วบ่
หึ
อืมออกก่อนว่า
<chuckles>
บาดนี้เลขลับมุกดาหารนี่คือส่งมาแล้วเนาะค่ะ
จ้าส่งมาตอน6 โมงเช้า
อื
อืม
จ้าเลขลับ
ม
อ๋อเลขลับมุกดาหารนี่ส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
มุกดาหาร จ้า
6 โมงเช้ามาเช้านี้
อืม
จ้า
ส่งมาเมื่อเช้านี่แหละครับ
แม่นจ้ะ
เสียงหยังเนาะโอปอไปเบิ่งหน่อย <laughs> บาดนี้ของเพิ่นมีตัวใดแน่ค่ะสามตัว
สามตัวเพิ่นให้มานี่789
789
จ้า สามตัวคันไผมักก็ไปตัดเอาก็ได้
789 786
จ้า786ใส่บ่
อืม นี่786กลับหัวนำแหน่หามันเป็น789 กันไว้จักหน่อยแหน่6กับ9ตัวเดียวกันเนาะหามากก็สิว่าพลาดอีกละ
เอา 789 786เอาบ่แม่นเขียนผิด
เพิ่นให้786แต่ว่าเราสิกลับหัวนำเป็น789เนาะ
จ้า
อ๋อยังไม่ได้กลับหัวใช่ไหม
กลับหัวไว้เนาะ
ยัง
ครับผม
กลับไว้ ในเพียง
หลายโตบ่แต่ว่านั่นมันได้จั่งซี้แหม
ก็วงกลมก็ได้ครับเจนงเขาเน้นให้วงกลมตัวไหนบ้างครับผม
จ้ากับ86กับ60
86กับ60ที่เน้นใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ จ้าแล้วก็786นี่ขีดเส้นใต้กันสิเน้นตัวนี้
เน้นสามตัวก็ไม่หลายหางเนาะ
แม่น จ้า
ครับ
อันนี้มันเป็นหยังคือส่งหลาย86 89มันกลับหัวกลับหางไว้ซื่อๆ
อ๋อ
ตามจริงน่ะมันสิมีแค่60กับ86กับ 17อันนี้กลับหัวกลับหางก็เลยมันก็เลยเพิ่มอะนะจ้ะ
ครับ โอ้กลับหัวกันไว้
แม่นคือจั่งงวดว่างหั้นนี่ให้ไป6โอ้ให้ไป94แม่นบ่
ครับผม
ก็เลย กลับหัวไว้เป็น6446นะ
อืม
กันไว้เนาะ
จ้ากันไว้แบบนั้นล่ะ
คือเขาส่งมาจริงๆเนี่ยเขาส่งมาแค่786 86แล้วก็60แล้วก็17แค่นั้นใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อที่เหลือเราก็มากลับเอง
แม่นจ้ะ
ส่วนตัวที่มาแรงคือตัวไหนครับผม
86กับ60เอานี่นำบ่
86 ก็แล้วแต่เขาที่เขาเน้นมา
เพราะว่าเพิ่นให้มาหลักๆส่ำนี้อะนะ
สามหาง
แม่น
อืม
บนหรือล่างครับชุดนี้
ส่วนมากสิมาบนเด้อจ้ะ
มาบนเน้นบนเนาะ
จ้าเน้นบน
ระบายสีเลยก็ได้ครับเจนงครับสามหาง นะครับผม
เอารองล่างไว้จักหน่อยแต่ว่าออกยามใดออกแต่บนแหม
คือ ตามสถิติที่ผ่านมาคือ
บนล่างนำ
จ้า
ไปบนมากกว่าใช่ไหมครับ
ไปบนมากกว่าล่าง
อืม อันนี้เป็นเลขลับพี่สาวที่ส่งมาให้
จ้า
พี่สาวก็อยู่กรุงเทพนู่นแหละครับเนาะแต่ว่าบ้านเขาอยู่มุกดาหาร
ค่ะบัดนี้ แม่นค่ะบัดนี้เพิ่นเลยว่าอั่น เพิ่นเลยว่าคือบ่ลงแหน่ว่าตัวใดมาแรงว่าหั้นนี่ลง4มาแรงแม่นบ่
ครับ
อืม
ก็เข้า4บัดนี้ก็เลยมาลง6 6มาแรง
หกมาแห้งว่า
อืม
จ้า
จะติดหกเนาะ
แม่น
ครับ
86 60ให้ FC กลับมาเอาเป็น ห้าเป็นเก้าเนาะ
จ้า
90กับ89แต่ว่าก็งามอยู่เนาะเลข789
เรียงเลยนะ
งามอยู่
จ้า78689ตัวเน้นก็เบิ่งในวงสีส้ม
ครับ
เนาะค่ะ แต่มายามใดจักเป็นอิหยังออกแต่ตัวรอง
เออออกคือตัวรองตัวบ่เน้นบ่
จ้าคนละโยมใส่แต่ตัวเน้นเนาะ
อืม
เออ
แม่น
มันบ่มาแต่ตัวรอง
เขาก็ส่งมาให้เขาก็เน้นมาให้นะครับแต่ว่ามันบอกตัวรอง
จ้า จ้า
ที่เน้นถ้าเน้นหางเดียวสำหรับทุนน้อยนี่เขาเน้นมาให้ไหมครับ
หางเดียวทุนหน่อยหางเดียวหมายถึงสามตัวหรือสองตัว
สามตัวเอ้ยสองตัว
สองตัว
ครับ
กับ86กับ 60
แปะ โอ้ที่เน้นมาเป็นพิเศษอะนะ
จ้า
ครับ ส่วนสามตัวก็มีอยู่หางเดียวเนี่ยเนาะ 786เนี่ยเนาะ
จ้า จ้า
ครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แนวทางนะครับ
เลขลับมุกดาหารนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลชอบกระจัดคัดกระพานกับมีโอกาสเข้าและโอกาสหลุดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ชอบนำเพิ่นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะค่ะ
อ้าวไหนยกให้ดูหน่อยครับมีตัวไหนบ้างครับเจนงครับ
วันนี้ที่หาฝันตรงกันเนาะเจ๊น้อง
จ้ะผู้ลางคนเพิ่นก็ได้หลายเนาะอยู่บุญที่บุญวาสนาเพิ่นนำเนาะ
อืม
อืม
บัดนี้งวดนี้เอื้อยก็เลยว่าคันออกสามตัว
อืม
ยกตรงๆหน่อยเจนง
เอื้อยสิถวายผ้าไตร
โอ้จะถวายผ้าไตร
อืม
เก้าผืนเก้าชุดน่ะแหม
ครับ
อืม
จ้ะงวดที่แล้วน้องนั่นซอยเพิ่นชุดหนึ่งพอบ่ได้หลายเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นเลยว่าขอเก้าชุดแต่ว่า
อืม
ถวายผ้าไตรนะฮะ
คันถึกคันบ่เข้าสามตัวนี่คันเข้าสองตัวน่ะสิเหลือห้าชุดเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
จ้ะ แล้วก็สิมีน้ำดื่มกับเทียนพรรษาเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะไปเฮ็ดว่าซั้นเลาว่า
อืมก็
งวดนี้
เอาถ้าใคร อยากร่วมทำบุญก็ลองทักหาเจนงได้นะครับผม
จ้ะ พู้นล่ะได้พู้นล่ะค่อยอั่นคันถูกนะ
รับมุกดาหาร
เอียงมาทางพี่นำ
ครับ
จ้ะ
แม่
คันเพิ่นอยากร่วมนำต่อโชคไปอีกก็จั่งร่วม
กี่งวดแล้วนะกี่งวดแล้วครับนี่
งวดนี้งวดที่เก้า
งวดนี้งวดที่เก้า
เข้ามา8งวดแล้ว
เข้ามาแปดงวดแล้วส่วนมากจะเข้าตัวเด่นหรือเข้าตัวรองครับ
เอียงมาทางพี่แม่เจ๊น้องเออของเจ๊น้อง
เข้าตัวรอง
ส่วนมากจะเข้าตัวรอง
ค่ะตัวเข้าตัวเด่นน่ะ
อืม
ตอนที่ว่ายังบ่ทันได้เอามาบอกเข้าตัวเด่น
อ
ครับผืม
ม
จ้ะ
นั่งถือหมวกหันเขาตัวรอง
อืม
เข้าตัวรองสองงวด
อืม
เอาเป็นแนวทางเนาะเจ๊นงเนาะใช้
จ้า
จ้า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ชอบกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น